หันขวาสิ หันซ้าย ต้องการให้ออกแบบให้นะครับผมก็ เดี๋ยวเริ่มงานให้แล้วนะครับ ก็ต้องทดสอบนะครับเพราะงานชิ้นนี้ค่อนข้าง ยากนะครับเพราะว่า มันต้องมีอุปกรณ์เข้ามาสวมในกรอบนี้อีกทีนึงนะครับก็ต้อง สวมแล้วต้องเข้าแล้วก็ต้องมีร่องนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้นะครับ ยังไงเดี๋ยวรอดูอีกทีครับผมงานนี้ค่อนข้างยากเลย ต้องใช้เวลาหน่อยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านผมพล N3F นะครับวันนี้มาส่งงานนะครับผม เครื่องร่อนนะครับงานสเกลโฟมฉีด EPO นะครับปีก 1.45 เมตรนะครับผม ตัวนี้บินง่ายร่อนนานนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็เจ้าของสั่งติด นักบินสเกลนะครับผมโอเคครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็รอเจ้าของมารับนะครับผมก็เจ้าของนำ receiver แบตเตอรี่มาก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่าชุดไฟลงมาให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเคครับผม นี่ครับ งานสวยนะครับโฟมฉีด บินดีครับผม โอเคครับแล้วก็นี้นะครับตามสั่งนะครับตุ๊กตานักบินนะครับผม ตุ๊กตานักบินสเกลใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับดูนะครับ นี่ เท่มากนะครับผม นักบินพร้อมบินไหม ผมหรือเปล่า ใช่นายนั่นแหละ วันนี้บินดีๆนะตกหรือเปล่า อ๋อไม่ตกไม่ตกโอเคโอเค หันขวาสิ หันซ้าย บินเปล่า ถ้าบินหันหน้าตรง <laughs> โอเคครับผม ขอให้บินอย่างสนุกและปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับ